สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ วันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์กระบะมือ 2 ครับ วันนี้ครับเรามีรายละเอียดของตัวรถกระบะ 4 ประตูครับ เกียร์ธรรมดายกสูงปี 2019 ครับ มานำเสนอกับ Toyota Revo Double Cab ครับ 2.4 E Plus ครับ ปี 2018 ครับ เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ 175,000 บาทครับผม ราคารถครับเริ่มต้นอยู่ที่ 649,000 บาทครับ ลูกค้าครับท่านใดที่สนใจรายละเอียดของตัวรถกระบะ 4 ประตูยกสูงครับเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์กระปุกปี 2019 คันนี้ครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทยครับ 68 แยก 1 มินบุรีกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวรถด้านหน้าครับในส่วนของตัว โคมไฟครับลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์ครับด้านในเป็นหลอดลูกแก้วครับ LED ครับเบื้องต้น ด้านบนครับจะตัดในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light ครับไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้ครับ ภายนอกของตัวโคมครับสภาพเดิมๆใสๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วนครับเบื้องต้น กระจังหน้าคันนี้ครับผมการออกแบบดีไซน์ครับจะเป็นในส่วนของตัวรังผึ้งครับผมมีตัดในส่วนของตัวกรอบโครเมียมครับโลโก้ครับโตโยต้าครับโครเมียมยังอยู่ชัดเจนเป็นปกติครับ รายละเอียดของตัวฝั่งซ้ายครับผมไฟโปรเจคเตอร์ครับคันนี้สภาพเดิมๆนะครับหลอดลูกแก้ว LED ยังอยู่ปกติครับไฟ Daytime Running Light ครับในส่วนตัวไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดไส้ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมรายละเอียดของตัวคันนี้ครับด้านล่างครับจะมีในส่วนตัวไฟ fog lamp ครับ หรือไฟตัดหมอกให้ท่านลูกค้าครับเบื้องต้นดีไซน์ให้ส่วนของตัวด้านล่างครับไฟตัดหมอกครับจะตัดมาในส่วนของตัว trim ที่เป็นในส่วนตัวโครเมียมครับกับพลาสติกสีดำเงาครับรายละเอียดของตัวหลอดไฟครับไฟตัดหมอกสภาพเหมือนเดิมครับไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวของตัวไฟตัดหมอกครับกระจังหน้าด้านล่างครับแผงรังผึ้งยังเป็นปกติครับที่เป็นสีดำ รายละเอียดของตัวฝั่งขวาครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกครับสภาพเดิมๆครับใสๆสวยๆเลยครับคันนี้ตัด trim ในส่วนของตัวโครเมียมครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวรถคันนี้ครับลูกค้าครับจะได้ในส่วนของตัวเลขทะเบียนที่เป็น 9กไก่ฉอชิงครับ3369ครับกรุงเทพมหานครครับ รายละเอียดของตัวฝากระโปรงด้านหน้าครับสภาพเดิมๆครับ body เดิมๆทุกอย่างครับรายละเอียดของตัวริ้วรอยค่อนข้างจะน้อยครับไม่มีชนโครงสร้างด้านหน้าแน่นอนจะตัดในส่วนของตัว trim ที่เป็นด้านล่างครับที่เป็นสีดำเงาครับเบื้องต้น รายละเอียดด้านข้างครับผมลูกในส่วนของตัวรอยต่อของตัวชุดต่อของตัวกันชนด้านหน้าครับสภาพเดิมๆครับ แนบชิดสนิทเป็นเหมือนเดิมปกตินะครับ รายละเอียดของคันนี้ครับลูกค้าจะได้ในส่วนตัวฟิล์มที่เป็น 60% ครับกับ 80% ครับรอบคันรายละเอียดของตัวแม็กครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวแม็กครับจะได้ในส่วนของตัวแม็กที่เป็นสีดำครับ รายละเอียดของตรงนี้ครับผมจะเป็นแม็กคล้ายๆของตัวออฟโรดครับผมเบื้องต้น รายละเอียดของตัวยางแม็กครับผมจะเป็นแม็ก16นะครับด้านหน้าเป็นเบรกดิสครับรายละเอียดของตัวยางครับหน้ากว้างจะอยู่ที่265ครับผมความหนาจะอยู่ที่70ครับเป็นในส่วนของตัวยาง R16 ครับรายละเอียดของตัวยางครับสภาพเดิมๆครับลูกค้าชอบในส่วนของรายละเอียดของตัวยางหนาๆตรงนี้ครับค่อนข้างจะตอบโจทย์อยู่แล้วครับเบื้องต้น รายละเอียดตรงนี้ครับผมอาจจะมีในส่วนของตัวรอยของตัวหัวน็อตครับตรงนี้จะเราทำการเปลี่ยนให้ครับถ้าลูกค้าต้องการที่จะเปลี่ยน detail ของตัวหัวน็อตตรงนี้ครับไม่มีปัญหาแต่ให้ดู detail ของตัวรายละเอียดของตัวยางก่อนครับตรงนี้ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับ สภาพตัวยางครับใหม่ๆเลยครับผมตรงนี้รายละเอียดของตัวปียางครับเบื้องต้น ปียางใหม่ๆเลยครับปียางปี22ครับเบื้องต้นตรงนี้ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับรายละเอียดของตัวยางดอกยางค่อนข้างจะหนาครับรายละเอียดของตัวโช้คด้านหน้าครับหัวน็อตยังอยู่เป็นเหมือนเดิมปกติครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันครับบังโคลนพลาสติกการยึดหัวตัวหัวน็อตทุกอย่างยังชัดเจนเป็นปกติเหมือนเดิมครับ body ทุกอย่างสภาพเดิมๆครับคันนี้อาจจะมีเศษฝุ่นเล็กน้อยครับเดี๋ยวถ้าเราทำการปรับสภาพก่อนส่งมอบทางลูกค้าเบื้องต้นอยู่แล้วครับผม บังโคลนด้านหน้าครับยังอยู่สภาพเหมือนเดิมครับตรงนี้จะมีในส่วนของตัวบันไดด้านข้างครับของบุคคลขึ้นด้านบุคคลนั่งข้างครับแล้วก็บุคคลขับให้ทางนี้ครับผม รายละเอียดของตัว trim นะครับหรือว่าตัว nameplate ของตัว Hilux ยังอยู่ครบนะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวครับจะได้ในส่วนของตัว กรอบไฟเลี้ยวที่เป็นโครเมียมครับตัดในส่วนของตัวไฟเลี้ยวครับเบื้องต้น รายละเอียดของคันนี้ครับจะไม่มีในส่วนตัวกันสาดให้ครับเดี๋ยวทางเราทำการแถมให้ครับในส่วนตัวกันสาดด้านข้างครับทั้ง4บานตรงนี้ให้ครับไม่มีปัญหาด้านจับเป็นโครเมียมปกตินะครับผมกระจกครับตัวรายละเอียดของตัวโตโยต้ายังอยู่ชัดเจนนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูแผงประตูครับฝั่งบุคคลนั่งข้างด้วยกันครับ ในส่วนตัวด้านข้างครับแผงประตูครับจะเป็นพลาสติกสีดำครับเบื้องต้นเลยของตัว trim ที่ตัดครับจะเป็นสีบรอนซ์ครับด้ามจับเป็นโครเมียมปกติครับมีวัสดุของในส่วนของตัวเบาะครับที่เป็นของตัว soft part ให้ทางลูกค้าครับตรงนี้ด้านหน้ามีในส่วนของตัวสีดำตัดครับเบื้องต้น รายละเอียดลำโพงครับยังอยู่ชัดเจนเป็นปกติครับมีที่วางแก้วน้ำวัสดุโครงสร้างรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมปกติครับในส่วนของตัวลูกยางขอบประตูครับตรงนี้ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับ วัสดุทุกอย่างยังอยู่ชัดเจนเป็นเหมือนเดิมปกติครับ หัวน็อตครับสภาพเดิมๆครับไม่มีการถอดนะครับเบื้องต้น ทั้งข้างด้านล่างและทั้งด้านบนเลยครับ รายละเอียดทุกอย่างครับยังเหมือนเดิม เดี๋ยวเราพามาดูอะไรของตัวรอยเม็ดอาร์คเลยครับ รอยเม็ดอาร์ค parking ครับยังอยู่กลมใสๆเลยครับคันนี้ไม่มีการเชื่อมต่อโครงสร้างนะครับสภาพเดิมๆครับตรงนี้ ในส่วนของตัว detail ครับเสา A ครับสภาพอยู่เหมือนเดิมหัวน็อตทุกอย่างยังยึดติดเหมือนเดิมอยู่แล้วครับผมบริษัทเพชรยนต์วารันตีในส่วนของตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถที่คว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน 100% ครับเราดูแลในส่วนของตัววารันตีหลังการขายครับเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่30วันครับจากที่ลูกค้ารับรถไปครับเบื้องต้น เดี๋ยวเราพาดูแผงประตูฝั่งซ้ายครับด้านหลังด้วยกันครับ รายละเอียดของตัวแผงประตูฝั่งซ้ายด้านหลังครับพลาสติกยังอยู่เหมือนเดิมนะครับรายละเอียดของตัว trim ที่เป็นพลาสติกสีบรอนซ์เงินยังอยู่ครบนะครับด้านจับครับเป็นโครเมียมครับเบื้องต้นวัสดุ soft part ที่เป็นเบาะหนังยังอยู่เหมือนเดิมครับที่เป็นสีดำ รายละเอียด detail ของตัวฝาประตูด้านหลังครับยังอยู่ครบนะครับในส่วนของตัวลำโพงที่วางแก้วน้ำยังอยู่ชัดเจนครับในรายละเอียดของตัวหัวน็อตของการยึดประตูหลังยังอยู่เหมือนเดิมครับคันนี้ครับจะมีในส่วนตัวด้านจับครับของบุคคลนั่งหลังเพิ่มมาครับตรงนี้รอยรายละเอียดของตัวโครงสร้างครับรอยเม็ดอาร์คกลมๆเหมือนเดิมนะครับคันนี้ ขอบยางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยครับเบื้องต้น เดี๋ยวเราพามาดูรายละเอียดของตัวด้านหลังด้วยกันครับ ในส่วนตัวล้อด้านหลังครับ สีดำยังอยู่เหมือนเดิมนะครับจะเป็นในน็อตส่วนของตัวน็อต6รูครับรายละเอียดของตัวแม็กเป็นแม็ก R16 ครับที่เป็นในส่วนตัว6ก้านครับเบื้องต้น ยางครับเป็นไอแนวของตัวออฟโรดครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับสภาพยางเดิมๆทุกอย่างครับเป็นยางของปี 22 ครับรอยแคสซีโครงสร้างทุกอย่างการเชื่อมต่อของโครงสร้างยังอยู่เหมือนเดิมเป็นปกตินะครับพลาสติกของการยึดต่อของตัวข้างหลังครับยังอยู่เหมือนเดิม พลาสติกของการยึดซุ้มล้อทุกอย่างยังเป็น body เหมือนเดิมนะครับบังโคลนด้านหลังครับยังอยู่ชัดเจนเป็นปกตินะครับ สติกเกอร์หรือว่าตัว trim ที่เป็น Prerunner ยังอยู่ชัดเจนนะครับไฟท้ายครับจะได้ในส่วนของตัวหลอดไฟท้ายที่เป็นหลอดไส้ครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดไส้สีส้มครับเบื้องต้น trim โลโก้โตโยต้ายังอยู่ชัดเจนครับรายละเอียดของตัวคันนี้ครับจะได้ในส่วนของตัวไฟเพิ่มเติมครับจุดเป็นดวงที่3ครับเกี่ยวกับไฟเบรกครับคันนี้ครับมีในส่วนของตัวกล้องหลังครับด้านจับของตัวด้านหลังครับเป็นโครเมียมครับเบื้องต้น trim ในส่วนของตัว Hilux ครับกับ Type ของตัว E ยังอยู่ชัดเจนครับโลโก้ของตัว Revo ยังอยู่ปกตินะครับ การชนด้านหลังครับสภาพเหมือนเดิมครับตัดมาในส่วนของตัวกรอบโครเมียมด้านหลังเบื้องต้นครับ รายละเอียดของตัวหลังกระบะครับ back liner ครับสภาพเดิมๆปกติครับคันนี้ไม่มีรอยขีดข่วนของตัว body ของตัว back liner ด้านหลังครับ การโครงสร้างทุกอย่างครับ body ด้านหลังครับสภาพเดิมๆครับไม่มีการเชื่อมต่อของตัวหลังกระบะครับเบื้องต้น รอยหัวน็อตของการยึดทุกอย่างยังอยู่ชัดเจนเป็นปกติครับทั้งขวาและก็ซ้ายเลยครับ ในส่วนของตัวด้านล่างครับคันนี้ ลูกค้าครับเดี๋ยวเราทำครับการติดตั้งในส่วนของตัวล้ออะไหล่ทางลูกค้าครับแต่ให้เห็นในส่วนของตัวโครงสร้างด้านล่างก่อนว่าในส่วนของตัวแหนบหรือว่าโช้คทุกอย่างยังสภาพเดิมๆตรงนี้ครับผมชัดเจนเลยครับไม่มีการซึมรั่วของตัวน้ำมันครับ รายละเอียดของตัวไฟครับฝั่งขวาครับด้านท้ายครับหลอดไฟยังอยู่ชัดเจนกรอบไม่มีหรือรอยของการแตกหรือร้าวครับเบื้องต้นสภาพเดิมๆครับทีมที่เป็นโลโก้สติกเกอร์ของตัว Prerunner ยังอยู่ปกติครับ รายละเอียดของตัวล้อด้านขวาด้านหลังครับผมสภาพเหมือนเดิมนะครับน็อต6รูสีดำครับเบื้องต้นรายละเอียดตัวปียางครับไม่มีรอยแตกร้าวหรือรอยฉีกขาดครับ อาจจะมีเศษฝุ่นเล็กน้อยครับตรงนี้ ถ้าน้องชอบในส่วนของตัวยางที่เป็นแนวออฟโรดครับคันนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์อยู่แล้วครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวโครงสร้างแคสซีครับ nameplate ยังอยู่เหมือนเป็นปกติเหมือนเดิมครับการเชื่อมต่อตรงนี้ครับลายเดิมๆนะครับไม่มีการบุบหรือว่าการเชื่อมต่อใหม่ของตัวโครงสร้างแคสซีอยู่แล้วครับเบื้องต้น ซุ้มล้อพลาสติกทุกอย่างยังเป็น body เหมือนเดิมนะครับบังโคลนหลังยังอยู่ชัดเจนนะครับคันนี้ ในส่วนตัวด้านขวาครับด้านจับเป็นโครเมียมครับแผงประตูครับสภาพ body ครับเหมือนเดิมตัด trim ที่เป็นสีบรอนซ์เงินครับด้ามจับโครเมียมครับ รอยวัสดุ soft part ครับไม่มีฉีกขาดครับในส่วนตัวเบาะหนังสีดำครับ สภาพเดิมๆครับคันนี้ ที่วางแก้วน้ำมีให้ปกติครับรอยยึดของตัวหัวน็อตทุกอย่างครับไม่มีการถอดนะครับ body โครงสร้างครับด้ามจับมือครับของบุคคลนั่งด้านหลังครับฝั่งขวายังอยู่ชัดเจนครับเป็นปกติ รายละเอียดของตัวล้อเม็ดอาร์คครับ อยู่เหมือนเดิมครับกลมๆใสๆนะครับคันนี้ ในส่วนของตัวประตูด้านหน้าครับผมด้านจับจะเป็นในส่วนของตัว ด้านจับที่เป็นโครเมียมครับ แผงประตูด้านหน้าครับ body เดิมๆครับสีดำครับไม่มีรอยแตกนะครับ trim ที่เป็นในส่วนตัวตัดสีบรอนซ์เงินยังอยู่ชัดเจนครับ รายละเอียดของตัวด้านจับมือโครเมียมอยู่ชัดเจนครับ ในส่วนของตัวคันนี้ครับจะได้ในส่วนของตัว กระจกพับไฟฟ้าครับสามารถปรับของตัวกระจกได้ครับเบื้องต้นมีในส่วนตัวปุ่มล็อกอัตโนมัติครับหรือล็อกกระจกครับ สามบานด้านฝั่งซ้ายแล้วก็ด้านหลังครับเบื้องต้น ปุ่มคันนี้ครับมีในส่วนของตัว One Touch Auto ครับเกี่ยวกับการเปิดกระจกขึ้นลงให้ทางลูกค้าครับจะเป็นของบุคคลฝั่งคนขับอย่างเดียวครับเบื้องต้นรายละเอียดวัสดุครับด้านข้างครับเหมือนเดิมรอยประตูรอยเม็ดอาร์คขอบลูกยางทุกอย่างยัง detail เหมือนเดิมปกตินะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวครับผม โครงสร้างของการยึดหัวน็อตทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราพาดูรายละเอียดของตัวล้อหน้าฝั่งขวาแล้วกันครับ trim Hilux ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ฝาครับกระจกฝั่งขวายังอยู่ครับกรอบโครเมียมไฟเลี้ยวมีให้ครับชัดเจนนะครับคันนี้ รายละเอียดล้อครับสภาพเดิมๆเหมือนเดิมครับคันนี้ ไม่มีรอยแตกของตัวยางนะครับเบื้องต้น รถสภาพเดิมๆครับคันนี้ โช้คด้านหน้าสภาพเดิมๆครับคันนี้ไม่มีรอยของการซึมรั่วของน้ำมันหรือการถอดของตัวหัวน็อตนะครับเบื้องต้นดูหัวน็อตได้ครับ ซุ้มล้อพลาสติกทุกอย่างครับ ยังเหมือนเดิมครับบังโคลนด้านหน้าไม่มีรอยขาดหรือรอยแตกของตัวบังโคลนด้านหน้าครับวัสดุโครงสร้างยังเหมือนเดิมครับมีแค่เศษฝุ่นเล็กน้อยไม่ต้องกลัวครับทางเราทำการปรับสภาพก่อนส่งมอบรถให้ทางลูกค้าครับเบื้องต้น เดี๋ยวเราพาดูเลยของตัวรถด้านในนี้กันครับ คันนี้ครับลูกค้าครับจะได้ในส่วนของตัวกุญแจที่เป็นสวัสดคีย์ครับหรือว่ากุญแจดาบครับเบื้องต้น อาจจะมีระบบของการเปิดปิดครับอัตโนมัติครับเบื้องต้น เป็นกุญแจสวัสดคีย์นะครับคันนี้ หรือกุญแจดาบครับ ไม่มีในส่วนตัวปุ่ม Smart Entry ให้นะครับคันนี้ รายละเอียดภายในครับคันนี้จะได้ในส่วนตัวเบาะหนังครับที่เป็นสีดำครับ แต่ว่าในส่วนของตัวหมอนรองคอตรงนี้ครับทางเราทำการแก้ไขให้ครับไม่ต้องกลัวทางเราทำการติดตั้งให้ลูกค้าปรับสภาพตรงนี้เบื้องต้นอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของตัวด้านในด้วยกันครับ ด้านจับครับบุคคลขึ้นมีให้ครับปกติคันนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดของตัว ด้านในด้วยกันครับ กุญแจเบื้องต้นนะครับเป็นของตัวสวัสดคีย์ที่เป็นกุญแจดาบนะครับ เราต้องทำการเหยียบคลัตช์ก่อนสตาร์ทนะครับเบื้องต้นรุ่นนี้เพื่อป้องกันอันตรายครับเบื้องต้น ในส่วนของตัวพวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัย multifunction ครับ ฝั่งซ้ายครับปรับ control เกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธสั่งการด้วยเสียง รับสายวางสายได้ครับเบื้องต้นรายละเอียดของตัว พวงมาลัยครับวัสดุครับเป็นในส่วนของตัววัสดุพลาสติกครับผมตรงนี้เบื้องต้น จะตัดในส่วนของตัวขอบพลาสติกที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้ามีให้ครับด้านหน้าของพวงมาลัยครับของบุคคลนั่งข้างครับเบื้องต้น รายละเอียดของคันนี้ครับผม เบื้องต้น ในส่วนของตัวพวงมาลัยครับ พวงมาลัยสามารถปรับได้4ระดับนะครับ ขึ้น ลงครับ ทั้ง4ทิศทางครับเบื้องต้นอันนี้เราให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับ รายละเอียดของตัวเลขไมล์ครับคันนี้อยู่ที่ 175,763 ครับฝั่งซ้ายเกี่ยวกับวัดรอบปกติครับฝั่งขวาเกี่ยวกับระบบความเร็วครับคันนี้มีเกี่ยวกับระบบของตัว Eco Mode ให้ครับเบื้องต้น รายละเอียดฟังก์ชันครับในส่วนตัวด้านขวาครับมีที่วางแก้วน้ำให้ทางลูกค้าแล้วครับหรือว่าใส่ในส่วนของตัวเหรียญให้ครับเบื้องต้น การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าครับเป็นสีดำครับพลาสติกเหมือนเดิมครับผมจะตัดในส่วนตัวลาย trim ที่เป็นสีบรอนซ์เงินครับ จะมีบอกในส่วนตัวนาฬิกาครับสามารถปรับรายละเอียดของตัวชั่วโมงและก็นาทีครับมีปุ่มฉุกเฉินหรือว่าตัว Emergency Light ให้ทางลูกค้าครับ หน้าจอครับหน้าจอจะเป็นในส่วนตัว5หน้าจอครับ7นิ้วครับปกติครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธตรงนี้นะครับเล่นเครื่องเสียงได้ครับใส่ CD สามารถเชื่อมต่อการรับสายวางสายตรงนี้ได้เป็นปกติครับ เรามีในส่วนตัวระบบ Passenger Airbag ตรงนี้ให้ครับเบื้องต้นครับรายละเอียดก็คือจะบอกสถานะของการใช้งานของตัว Airbag ตรงนี้ให้ทางลูกค้าครับ Air ครับจะเป็นในส่วนตัว Air Manual ครับซ้ายมือเกี่ยวกับทิศทางของตัว Air ครับ ปุ่มตรงนี้ครับเกี่ยวกับระบบของการไล่ฝ้าครับตรงกลางเกี่ยวกับ speed ของตัวพัดลมครับฝั่งขวาเกี่ยวกับอุณหภูมิครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างเกี่ยวกับทิศทางของการดึงลมภายในก็ภายนอกครับ คันนี้ครับจะมีในส่วนของตัวปุ่ม power outlet ให้ทางลูกค้านะครับทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีพอร์ตของตัว USB แล้วก็ AUX ให้ทางลูกค้าครับ รายละเอียดด้านล่างครับมีถาดใส่ของครับในส่วนของตัวอะไรของตัวขอบตรงนี้ครับมี trim ตัดของตัวสีบรอนซ์เงินของขอบของตัวเกียร์ให้ทางลูกค้าด้วยครับ เกียร์ครับเบื้องต้นจะเป็นในส่วนของตัวเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกที่เป็น6 speed ครับมีในส่วนของตัวปุ่ม Eco Mode ครับ Power Mode ครับ มีช่องวางแก้วน้ำให้เบื้องต้นครับวัสดุของตัวU-Box ครับจะเป็นในส่วนตัวเบาะหนังสีดำครับ ชั้นใน U-Box สภาพเดิมๆครับห้อง U-Box ค่อนข้างจะกว้างครับ หนังสภาพเดิมๆปกตินะครับในส่วนตัวหมอนรองคอตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวทางเราทำการ ติดตั้งให้ลูกค้าเบื้องต้นครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวปัญหาตรงนี้ครับผม รายละเอียดของตัวคอนโซลด้านหน้าครับจะมีช่อง เอกสารวางของครับเบื้องต้นช่องด้านหน้านะครับมีระบบของตัว cool box ให้ทางลูกค้านะครับคันนี้เป็น cool box นะครับความเย็นก็จะเข้ามาในห้องตรงนี้ครับ ด้านล่างครับเก๊ะยังมีให้เป็นปกตินะครับ มีของช่องวางแก้วน้ำหรือว่าใส่เหรียญก็ได้ครับเบื้องต้นการดีไซน์คอนโซลด้านหน้าของทาง Toyota ค่อนข้างจะสวยอยู่แล้วครับคนนี้ถือว่าไม่ได้ถึงว่าต่ำหรือว่ายุคต่ำสมัยหรือตรงนี้นะครับผมค่อนข้างจะสวยงามอยู่แล้วครับผมการดีไซน์ของทาง Toyota ครับเบื้องต้น เดี๋ยวเราพามาดูรายละเอียดของตัว ด้านจับครับมีให้ทางครับบุคคลขับครับแผงบังแดดครับฝั่งบุคคลนั่งข้างมีกระจกให้ครับ ที่ใส่แว่นตามีให้ครับผมไฟครับแผงด้านหน้ามีให้ครับทั้งสองฝั่งเลยครับ ที่บังแดดครับคันนี้ฝั่งบุคคลนั่งขับครับ ไม่มีให้นะครับแต่จะมีคาดสายคาดครับที่คาดในส่วนตัวบัตรหรือเอกสารตรงนี้ได้ครับ เดี๋ยวเราพามาชมเลยครับตัวด้านหลังด้วยกันครับ ในส่วนของตัวด้านหลังครับสภาพเหมือนเดิมนะครับในส่วนตัวเบาะครับผมหมอนรองคอเราทำการแก้ไขครับเดี๋ยวเราทำการใส่ทางลูกค้าครับไม่ต้องกลัวตรงนี้ครับหมอนรองคอจะมีด้วยกัน3จุดครับบุคคลฝั่งซ้ายตรงกลางแล้วก็ฝั่งขวาครับ และก็จะมีในส่วนของตัว ที่วางแขนครับเป็นในส่วนของตัวระบบเบาะซอฟต์พัทครับคนนี้มีที่วางแก้วน้ำให้ปกติ ครับผม ด้านของตัวเบาะครับฝั่งบุคคลนั่งข้างครับมีที่ใส่เอกสารให้ครับเบื้องต้นทั้งฝั่งบุคคลเบาะคนขับให้ครับมีให้ทั้งคู่นะครับคันนี้ รายละเอียดของตัวด้านหลังครับคันนี้มีที่แขวนของให้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ด้านจับของมือครับฝั่ง ด้านหลังครับทั้งสองฝั่งมีให้เหมือนเดิมครับ ไฟครับ ตรงกลางห้องโดยสารมีให้ปกตินะครับริ้วรอยของตัวฝ้าเพดานหลังคาครับสภาพเดิมๆนะครับคันนี้ไม่มีรอยริ้วรอยนะครับ ค่อนข้างจะน้อยครับอย่างไงทองเราทำการปรับสภาพให้ทางลูกค้าเบื้องต้นอยู่แล้วครับตรงนี้ รถสภาพสวยๆตรงนี้ครับถ้าลูกค้าสนใจครับตรงนี้รีบเข้ามาจับจองได้เลยครับผมที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับเดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดของตัว ห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ ครับในส่วนของตัวห้องขึ้นด้านหน้าครับคันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเชื้อเพลิงดีเซลครับที่เป็นขนาด 2.4 ครับหรือ 2,400 ซีซีครับเบื้องต้น ในส่วนของตัวแรงม้าครับคันนี้อยู่ที่ 150 แรงม้าครับแรงบิดจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรครับเบื้องต้นรายละเอียดของตัวห้องเครื่องครับฝาครอบมีให้ปกติครับรอบเดินเครื่องของตัวเครื่องครับรอบเดินปกติครับในส่วนของตัวรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องไม่มีนะครับคันนี้รอย mark ของตัวของน็อตสีทุกอย่างยังเป็นชัดเจนอยู่ปกตินะครับเราให้ลูกค้าเห็นฟังเสียงของตัวห้องเครื่องตรงนี้เลยครับผม ห้องเครื่องค่อนข้างจะเดินรอบนิ่งอยู่แล้วครับตรงนี้รายละเอียดครับผมของตัวฝากระโปรงครับตรงนี้เหลี่ยมน็อตทุกอย่างยังชัดเจนเหมือนเดิมนะครับรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างสภาพของตัวฝากระโปรงทุกอย่าง body เดิมๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คกลมๆนะครับคันนี้ ใสๆครับสติกเกอร์มีให้ชัดเจนนะครับ รายละเอียดของตัวรูฝากระโปรงครับยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ หัวน็อตเหลี่ยมคมๆเลยครับคันนี้ ไม่มีการถอดของตัวฝากระโปรงแน่นอนครับคันนี้โครงสร้าง ทุกอย่างตะเข็บทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ คันนี้จะมีในส่วนของตัวระบบของ ABS ให้ทางลูกค้าด้วยครับ จะมีชุดของตัวระบบเบรก ABS ให้ทางลูกค้าครับคันนี้ โครงสร้างของน็อตทุกอย่างยังยึดติดเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการเชื่อมต่อของตัวโครงสร้างครับ รายละเอียดของน็อตทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม name plate ของทางโตโยต้ายังอยู่ครับคันนี้มกสติกเกอร์ยังมีอยู่ชัดเจนนะครับ รายละเอียดของตัวถาดแบตครับ เป็นพลาสติกนะครับคันนี้เบื้องต้นไม่มีการแตกนะครับหรือการซึมรั่วของตัว น้ำกรดครับของตัวแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ของเรามี warranty ให้ครับ30วันไม่ต้องกลัวครับตรงนี้เราดูแลในระบบของตัวเครื่องยนต์ครับผมไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ครับลูกค้าครับ30วันหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับ เดี๋ยวเราพาไปดูเลยของตัว หม้อน้ำด้วยกันครับหม้อน้ำครับสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ชัดเจนเป็นปกตินะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเลยของตัวรถกระบะ4ประตูที่เป็นในส่วนตัว Double Cab 2.4 E Plus ครับปี 2019 ครับสามารถเข้าดูเลยรถได้ที่เพชรยนต์เลยครับ ลูกค้าท่านใดครับที่สนใจรายละเอียดของตัวรถกระบะครับผม4ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาครับผมกับในส่วนของตัว Revo ครับ Double Cab ครับ 2.4 E Plus ปี 2019 ครับคันนี้เลขไมล์แค่ 170,000 เองครับผม รีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับผมที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1 มินบุรีกรุงเทพมหานครครับหรือมีข้อสงสัยตรงไหนครับสามารถโทรมาสอบถามกับทางเซลล์เม้งได้เลยครับที่เบอร์ 0641466023 ครับหรือ add ไลน์ตามเบอร์นี้ได้ครับผมเรายินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับไฟแนนซ์ครับหรือรายละเอียดของตัวรถครับเบื้องต้น ลูกที่ของลูกค้าครับสามารถออกรถได้ครับผมดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 ครับตลอด 4 ปีครับผมสามารถผ่อนสูงสุดครับ 7 ปี 84 งวดครับ เข้ามาสอบถามหรือดูรายละเอียดของตัวรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับเรามีรายละเอียดของทางเจ้าหน้าที่ครับส่งเซ็นเอกสารครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับผมเรามีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงครับขอฝากรายละเอียดของตัวรถกระบะ4ประตูยกสูงครับปี 19 ที่เป็นเกียร์ธรรมดาและเกียร์กระปุกคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ยังไงครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2ตรงนี้ด้วยนะครับผมยังไง EP หน้าเรามีอะไรของตัวรถเข้าใหม่ยังไงเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ